ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ครับ หมอตังฟาโร
เย้
ผมได้รับทราบข้อมูลที่ว่าไม่มีใครที่ภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพเลย
ใช่ฮะ
เด็กอุดรครับพี่
อุดร
ครับผม
คนเจียงใหม่ครับ
แล้วก็หนึ่งท่านไม่ขับรถ
ส่วนใหญ่ผมนั่งขับดีๆแล้วเดี๋ยวกดห้าดาวให้
นั่นเดี๋ยวฮะนั่นเดี๋ยวฮะผมอยากจะได้ความเห็นว่าผมต้องไปทางไหนต่อครับ
ผมไม่บอกไม่ได้ฮะ
ออกขวา
โอเคงั้นผมออกขวาดีกว่า
ผมมาซ้าย
ขวา
อื
อื
ม
เฮ้ย
มคนเมืองนี่ขี้จุ
ใช่ใช่ใช่พี่โลแม่นอันนั้นไหมที่ใกล้ๆกับวัดสุทัศน์นะฮะชื่ออะไรนะที่เขาเป็นคุกอะ
อ๋อที่กลับมาภารกิจนี่
วัด
ผมผมขอด้วย
รอบคอบมาก
ผมเดี๋ยวมันจะออกทะเลเกินไปตอนนี้
เปรต เปรตวัดสุทัศน์ผมแม่นคุณแม่นสาทรไหม
ระดับหนึ่ง
ผมเสนอว่า
เอาไง
เราไปเวิร์กนั้นอย่างน้อยเรายังน่าจะเก็บได้สามที่ก็ได้
อ่ะ
อ๋อ
งั้นผมโหวตว่าสาทรเนี่ยไปก่อนเนี่ยเข้าทางหมอตังมากกว่า
โอเค อื
อื
ม
มผมมี
เกิด
ไม่ใช่เรียกเข้าทางหมอนะเข้าทางรายการ
อืม
เพราะเขาอยากจะเห็นความโกลาหลใช่ฮะมันมันเข้าทางรายการมากกว่า
คุณดูออกเลยฮะ โอเคโอเคโอเค
แย่ละ
ครับผม
ทำไมฮะ
มันผมจะเข้าเลนผิดแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะขึ้นเกาะกลางเลยได้ไหม
ไม่ไม่ได้ฮะตรงนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อไม่ได้
ช้อยนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคฮะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณซ้ายมาเพราะอะไร
รถติด
รถด้านหน้ามันติด แต่เรามาเจอตรงนี้มันก็ติดแปลว่า
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยที่พี่โลเล่า Ghost Tower เนี่ย
ครับ
อ่า
ให้ทีมงานเอารูป insert เลย